สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววันกกอกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้เฮามาเบิ่งไฟไหม้ค่ะพี่น้อง ไฟไหม้อยู่ภูประพางนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหัวนาของสาววันค่ะ ตอนนี้ก็มาฮอดหัวนาแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ยังอยู่อีกหม่องหนึ่งอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้มาฮอดหัวนาสาววันแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปมันก็สิลามลงมา ลามลงมาหัวไฮ่สาววันเนาะ แล้วก็มันก็สิไปทางนี้ ทางนี้มันจะเป็นภูเหล็กไฟเด้อค่ะพี่น้อง ทางนี้จะเป็นภูเหล็กไฟเนาะค่ะเนาะ กลางคืนก็มันซูมบ่ได้ค่ะ สาววันมาจากบ้านกวนบุญเด้อค่ะ เพิ่งจะมาเนาะค่ะ มื้อนี้ มาจากบ้านกวนบุญแล้ว แล้วมันค่ำแล้ว ถ้าเป็นตอนกลางเว็นก็สิเบิ่งบ่ค่อยเห็นแสงไฟค่ะพี่น้อง ตอนนี้มันก็เป็นกลางคืนเนาะค่ะเนาะ กลางคืนก็สิพอเห็นแหน่จักหน่อย อันนี้ก็เป็นนาของสาววัน เป็นนาของครอบครัวของสาววันเนาะ ยังบ่ทันได้แบ่งที่แบ่งทางกันดอกค่ะ อันนี้ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่ง เจ้าหน้าที่เพิ่นมามื้อวานมื้อก่อนน่ะ เพิ่นบอกว่าถ้ามีไฟป่าให้โทรหาเด้อ เพิ่นว่า อยู่ที่ศูนย์ อยู่ที่ห้วยบางทรายหลวงเนาะค่ะ เป็นไฟป่า เป็นเจ้าหน้าที่ของไฟป่าของอะไรนะ พระราชดำริของรัชกาลที่ 9 เนาะค่ะ อันนี้ก็พามาเบิ่งค่ะ ไฟมาที่หัวนาสาววันแล้วค่ะ คิดว่ามื้ออื่นก็สิไปฮอดทางพุ้นนะคะ ถ้าดับบ่ทันเนาะค่ะเนาะ ก็จะลามไปทางภูเหล็กไฟนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นภูประพางเนาะ สาววันจะซูมแล้ว แล้วมันแตก มันลายนะคะ ก็เลยซูมบ่ได้ค่ะพี่น้อง ไหม้ฮอดหลังเขาแล้วค่ะตอนนี้ ระยะทางก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ ขึ้นไปตรงนั้นเนาะ ขึ้นไปข้างบนมันจะ 2 กิโลเมตรนะคะ เวลาไฟป่ามาแต่ละปีก็จะไปดับบ่ได้หรอกค่ะ ใบไม้มันหลายเนาะค่ะ เข้าใกล้บ่ค่อยได้ค่ะ นี่ก็มองเห็นไกลๆ ระยะทางจากนี้ขึ้นไปเขาก็ประมาณพุ้นแหละ 2 กิโลพุ้นแหละค่ะ โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เบอร์หยังเนาะบัดทีนี้ เจ้าหน้าที่ไฟป่าห้วยบางทรายหลวงนะคะ เพิ่นบอกว่าถ้ามีไฟป่าให้สวรรค์โทรหา ผัดบ่ให้เบอร์โทรเฮาไว้ โอ้ย เจ้าหน้าที่ก็ได้ แต่สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้ ปล่อยให้ไหม้อยู่นี่แล้ว ขอกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาดับไฟให้หน่อยเด้อค่ะ แต่ถ้าไปรดน้ำทันนะ ถ้าขึ้นไปหดน้ำทันแถวๆ เลาะๆ แถวนั้นน่ะ มันก็บ่ลามไปไกลหรอกค่ะ ตอนนี้ก็ไหม้มาฮอดหัวนาของสวรรค์แล้วค่ะเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งว่าแต่ละปีมีไฟป่ามาทุกปีเด้อค่ะ ช่วงหน้านี้ก็จะมีไฟป่ามาทุกปีนะคะ แถวหมู่บ้านของสวรรค์นี่นะคะ คนอยู่แถวนี้นะชินแล้วค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่า มันเกิดไฟป่าได้จั่งใดก็บ่รู้นะคะ แต่ว่ามันเกิดไฟป่าจากที่ต่ำขึ้นที่สูงเด้ค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเนาะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสวรรค์นะคะ สวรรค์ขอลงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ